จัดการพี่น้อง อืม คักบ่คักบ่คักบ่ ลูกหลานมันนะ เสียดึงหากมันลงเหลือนั่นล่ะ แล้วมึงดู ขาอวบคักอวบแน่พี่น้องละมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผมขาสิมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง นี่เห็ด เห็ดดำขาส้มพี่น้องเอ้ย นี่ เกิดโดนและละก็สิมา <laughs> เก็บเห็ดบ่มีเวลาบ้างพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีแต่ดอก นี่งามๆอยู่ โอ้ยละมามึงดูพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ้ง เฒ่าแล้วนะแม่นบ่เออเฒ่าแล้วโอ้ยเสียดายเนาะ แต่มาเมืองดูพี่น้องเอ้ยอาบหลาบเลยพี่น้องเอ้ยเป็นวงรีเลย นี่ คนน่ะหูน่ะขึ้นไปอีกพี่น้องพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นะ <laughs> ดูคักบ่ มาคักบ่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ อาลาดอาลาดมาหนีอีกมาหนีอีก ไปหนีอีกคุณน่ะ เอ้ยมีเพน เฮ็ดงานนะพี่น้องเอ้ยมีเพนก็ได้ อื้อบาด ลุยต่อลุยพี่น้องเอ้ยลุยลุยลุย อืม อืม จบ เอามือบีเอาเลยล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องนั่นดอก บางเทียก็ได้มึงดูกลุ่มนี้ ปาดติโถ บ่มาคือตายนั่นนะพี่น้องเอ้ย จบ อืมอะไรเนี่ย อี อืมมาเอากลุ่มนี้บัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม คนนะ ลูกหลานมันนะ ดึงเสียดึงหักมันลงเหลือสั่นละ อืม มีหัวมีหากก็เอาเลย อืมหนาวพี่น้องเอ้ย งาม อวบสมสมบูรณ์ปะ แบบนี้ก็เอ้ยขาเฮีย เอาไม่เถอะ นี่ อืมมาเนี่ย มาวันนี้พี่น้องเอ้ยเห็ดเฮ้ย คักบ่ คุณน่ะโอ้ย มาคักแท้ <laughs> อืม ตัวนี้ละ ได้อยู่ได้อยู่ นี่มาเนี่ยอืม อืม อืม น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเกือบเหยียบมันแล้วพี่น้องเอ๋ย ละมึงดูจ้า เอ้ยจัดการพี่น้อง อืมมึงดู คักบอคักบอคักบอ มีเพียนเลยมีเพียนมางามแท้มึงดูพี่น้อง เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเอ้ย แล้วมึงดูกลุ่มนี่ดอกมางามพักโอ้ยพี่น้องเอ้ยขาดู ขามันดูพี่น้อง อู้ตาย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 บ่งามอด มันบ่อึดบ่อึดอยากบ่อึดอยากตอนนี้นะเห็ดอันหมู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ช่วงมันนะ มื้อนี้อันปีนี้อันฝนดีพี่น้องอากาศชุ่มชื้นดี ปีที่แล้วมันแห้งน้อยนึงปีนี้ชุ่มชื้น มันก็เลย อุดมสมบูรณ์มึงดู อืมคักเนาะมึงดูมึงมึงนี่ มึงมานี่มึงมานี่ นี่โอ้ย งามคักว่ะพี่น้อง นี่ อืม งามคักงามแน่พี่น้องเอ๋ย ดอกเบ้อเร่อเทอ คักมาแน่เนาะ อืม มึงดูมันเกิดไทย โอ้ยพุ่นน่ะงามคักงามแน่ อืม นี่เอามึงนี้ สามดอก นี่ปึ๊บ วางมันเถาะ เก็บบ่ได้งามบ่สร้างมันเถาะ นี่มานี่อีกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่อุ้ย คักบ่คักบ่ นี่ มีเพนอีกซะโอ้ย บ่สวนแน่เนาะเจ้าของเฮ็ดงานเนาะจ้ะ <laughs> โอ้ตายมุนสร้างแม่มเถาะพี่น้องเอ้ยจะได้มุนในท้องเฮาคือเก่าล่ะอื้อ ดอกสองดอกกระพายมันเถาะพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงเด้อ อืมอืมอืมเอามันเลย นี่ โอ้ยใส่นี่ก่อนตะกร้า อือ เก็บมัน อืม ว้ายย่างมาพ่อเห็ดมันปูพี่น้องเอ้ย อือเอามันซะ นี่ ตาหักดีเนาะ ทางนี้ก็มีให้เฮาเก็บอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันสิ บ่ไปกลุ่มใหญ่ว่ะกลุ่มอตอแตะมันขาดูพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ดีดี อืมดูโอ้ตาย อืม อืม ไหนหัน ดูคนนี้ดูพี่น้อง ขายาวยาว เอาขามันก่อน อืม แซ่บพี่น้องขามันแซ่บมาเมืองนี้พี่น้องเอ้ย ว้ายมันนี่เห็นไหมพี่น้อง เจ้ามันก่อนเนาะ เจ้าเมืองก่อนเนี่ย ดู ตุ้มเห็ดเพิ่นก็ได้ อืมตายตายตายเดี๋ยว แต่มันน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเอามันโดด มันทรงคือจะไปมาเก็บอีกดอก <laughs> มึงดู ป้าพี่น้องเอ้ย เอามันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สองมื้อนี้แล้วเนาะเก็บมันได้ไรรถ อืม มึงมองนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ๋ยมึงดู เห็นบ่นะ เห็นบ่นะมีแต่ดอกใหญ่ๆ เอ้ยลงไปอะละหลาดพี่น้องมาเลย อืม เดี๋ยวนี่ เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่โอเค เฮ้ย ปาดพี่น้องเอ๋ย แล้วมึงดู ขาอวบคักอวบแน่พี่น้อง อืมเดี๋ยว ตะขาบพวกขาอยู่ใส่ละนี่ เอาไว้นี่ อืมนี่นี่นี่ ปูดปฏิโทปฏิเท ละมึงดูมึงดูงามคักงามแน่ อืม คักบ่คักบ่ ใส่มันมึงนี้ อุ้ยงาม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  นะนะนะ โอ้อุดมสมบูรณ์คักแน่พี่น้องเอ้ย มึงดู นี่แหละของแซ่บไปพี่น้อง อืม ไป เดี๋ยวมาทางนั้นมาเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บนี่ โอ้มึงดูอยู่ในหลืบพี่น้องเอ้ย อึบ อึบอึบ อึบ นี่ เฮ้ยเนาะ ขามันงามขามันอวบก็เอามันซะพี่น้องเอ้ย นี่ อือหือมึงดู เอามันเลยพี่น้อง นี่ ของแซ่บก็ต้องเอามัน โอ้ยตาย นี่ขาใหญ่ๆอวบๆพี่น้อง อืม อืมเรียบร้อย ให้น้อยแน่เก็บมันโลดเนาะพี่น้องเอ้ยมึงดูอุ้ยงาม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  โอ้ยมุนเลย มุนละ <laughs> ดอกแง่ๆงามเนี่ยมันเกิดบ่เป็นกลุ่มดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ยมึงดู เนี่ยเกิดเพราะเป็นอะเจาะไอ้แจ๊ะที่เราอ๋อ มอง ที่สามสี่ดอก เนี่ย ลองดูโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ดอกง่ายๆงามๆนะ มึงดู อืม เห็ดแม่สู งามดีพี่น้อง โอ้ยลมคือสิแห้งคักเนาะพี่น้องเอ้ยต้นไม้ล้มหลายต้นแล้วพี่น้อง ยังมาเนี่ยสามสี่ต้นละ มามึงดูพี่น้องเอ้ยต้นไม้ลมแฮงคักสวีเดนก็ได้ เอ้ยเนาะสงสารมัน เอ้ยพี่น้องเอ้ยดอกงามๆใหญ่ๆมันมาเกิดในหลืบเนาะพี่น้องมึงดู โอ้ย อือ เงือดไหลาย เดี๋ยวโอ้ย เหี้ยเบิดละมึงดู อหย่างนะเห็ด อ๋อเห็ด เห็ดนางแกะนางไก่นางแกะนี่นะ ซามันเน่าแล้วล่ะพี่น้อง อืม มึงดูมึงดู มึงดีๆเด้อล่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดอะ มักผสมกันเด้นะเห็ดอัน อันเนี้ยมันมีเห็ดในนั้นมันกินบ่ได้นะนั่นน่ะ มามึงดูมันอยู่ในหลืบจั่งใดนะพี่น้อง เฮ้ยขึ้นยางเอ้ยขึ้นอีกก็สิเห็นมีอยู่หั่นนี่หมองพู้นน่ะ เออ เงือดหลายมักคักดอกงามๆใหญ่ๆเสีย อยู่ในหลืบ อืมอือ เอ้ย บิ บิหางมันพี่น้องมันจะได้ล้างง่ายๆล้างแป๊บเดียว เอ้ยคักหนอคักหนอคักหนอ อืออือ มึงดู เห็ดหน้าแหล่นะครับน้อยๆเป็นสกินนะพี่น้องเอ้ย แต่ผู้ขา บ่กินจ้ะ <laughs> สิเอาแต่นี่พี่น้อง มามาหาเห็ดโอ้ยงามดูพี่น้องดูขาดู มาหาเห็ดดำขาส้มขาเหลือง โดยเฉพาะจ้ะโอ้ยตายตายตาย บีมันเก็บไปพี่น้องเอ้ยบีมันไป เก็บไปเก็บไป เราไม่จำเป็นต้องเก็บให้มันสวยพี่น้องเพราะเราไม่ได้เก็บขายพี่น้องเราเก็บกินนะพี่น้องเอ้ย อืม เอ้ยหลับมามึงดูพี่น้องเอ้ยเห็ดนางแกะ นี่น้อย ไม่เอาจ้ะเพราะว่า เรามาเก็บ เห็ดนี้โดยเฉพาะ <laughs> โอ้แล้วผู้ใดมาเก็บแล้วก็เอาถิ่มนะพี่น้องเอ๋ย เห็ดหนังไก่ เอาเด้อพี่น้องนี่ผู้ขาเอาแล้วนะ มีคนมาถิ่มนะ เอ้ยมาเงือดหลาย มาถิ่มพะนะสูของแซ่บเห็ดหนังไก่ก็ได้ หนังแกะบ่พอใครได้หนังไก่แซ่บพี่น้องเอ๋ย อืมคักแท้ ที่เขาไว้ใดมาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ เอามันเลยพี่น้องเสียดายมัน มามึงดู คนเอาถิ่มก็ถิ่มคักถิ่มแน่มึงดู เฮ้ยนี่ อันนี้โอ้มันไม่ได้ถิ่มอันนี้มันเกิดอยู่ตัวนี้ แต่คนบ่เอามัน ของแซ่บสิตายถิ่มมันนะ อืม อืม โอ้ยนี่ละจบ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เอาซ้ำนี่ละเนาะนี่ มื้อนี้ก็ได้มาเครื่องตะกร้าน้อยอยู่ดอกนี่ เอ้ยนี่ เห็นปะ นี่